ญี่ปุ่นตอนนี้เป็นนักท่องเที่ยวบอกว่าโหดีใจมากนะคะ เพราะว่าค่าเงินเยนของญี่ปุ่นอ่อนค่าลงแบบทุบสถิติมากค่ะคุณผู้ชม แต่ญี่ปุ่นก็ต้องการเม็ดเงินเพิ่มขึ้นอีก จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีตารางการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะคะหรือว่า F1 นั่นเองจัดขึ้นที่จังหวัดมิเอะคือจริงๆจะจัดช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็คือช่วงประมาณพฤศจิกายน แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยพอผู้จัดเห็นแล้วว่ามันเป็นช่วงที่สวยก็จริงคือใบไม้สีส้ม แต่ฝนมันก็ตกเยอะ แล้วก็เสี่ยงมีพายุไต้ฝุ่นด้วย ก็เลยเลื่อนปฏิทินมาจัดให้เร็วขึ้น ช่วงนี้แหละคือฤดูท่องเที่ยวที่ซากุระกำลังบาน หวังว่าจะให้เม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยกระตุ้นจากภาคการท่องเที่ยวค่ะ เจ้าภาพจัดการแข่งขันฟอร์มูลาวันหรือ F1 นะคะศึก Japanese Grand Prix ค่ะ เตรียมเปิดฉากการประลองความเร็วกันที่สนามซูซูกะเซอร์กิตนะคะในจังหวัดมิเอะของญี่ปุ่นช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้ว ก็บอกว่าต้องเลื่อนแล้ว เพราะว่าจะได้ให้เงินเยนที่มันอ่อนค่าลงเนี่ยมาช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาร่วมชมการแข่งขันฟอร์มูลาวันกันนะคะ โดยเฉพาะกับแฟนๆในประเทศเป็นส่วนใหญ่ ปฏิทินการแข่งขัน Japanese Grand Prix ถูกย้ายมาจากฤดูใบไม้ร่วงของทุกปี ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยใบไม้สีส้มสวยก็จริง แต่ก็ฝนก็เยอะนะคะ แล้วก็มีไต้ฝุ่นด้วย เลื่อนมาตอนนี้เป็น 5-7 เมษายน ก็ตรงกับช่วงที่ซากุระกำลังบานสวยพอดี ส่วนตอนนี้เงินเยนของญี่ปุ่นอ่อนค่าลงแตะระดับต่ำสุดในรอบหลายทศวรรษเมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ ก็เป็นอีกปัจจัยนะคะที่กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาฟื้นตัวเหมือนกัน หลังจากรัฐบาลโตเกียวบังคับใช้มาตรการคุมเข้มการเดินทางเข้มงวดเพื่อคุมโควิด -19 ระบาดก่อนหน้านี้แล้วก็ผ่อนคลายมาการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันที่สนามซูซูกะเซอร์กิตนะคะก็เป็นที่ชื่นชอบในหมู่นักแข่งเนื่องมาจากว่าขับยากแล้วก็ท้าทาย เส้นทางที่ไขว้ตัดกันเป็นรูปเลข 8 แล้วก็ทางตรงความเร็วสูงในปีที่แล้ว สามารถดึงดูดผู้ชมได้มากที่สุดในรอบเกือบ 2 ทศวรรษเลย ผู้จัดการทั่วไปของสนามซูซูกะเซอร์กิตนะคะเออิจิโรโอดะที่บริหารโดย Honda Mobility Land เนี่ยบอกว่า
これまでの秋の開催ですと、やはり台 風の影響を
จากการอ่อนค่าของเงินเยนแล้วก็ฤดูดอกซากุระบาน
受けることが多くありまして、結構それは心配になってます。
ผู้จัดก็หวังว่าจำนวนแฟน F1 ต่างชาติจะอยู่ในระดับเดียวกันหรือว่าสูงกว่าปีที่แล้ว Honda Mobility Land เปิดเผยบอกว่ามีการขายตั๋วเข้าชมประมาณ 40,000 ใบ ให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีที่แล้ว เพิ่มขึ้นมา 4 เท่านับตั้งแต่ช่วงหลายปีก่อนเกิดโรคระบาด แล้วก็ส่งเสริมการแข่งขันในระดับสากลทางสนามซูซูกะนะคะเขาก็เริ่มโพสต์เนื้อหาภาษาอังกฤษคุณผู้ชมคะ โพสต์ลงบนออนไลน์เป็นครั้งแรกนะคะ ในที่โพสต์เนี่ยก็มีการเสนอเคล็ดลับการเดินทางแล้วก็การท่องเที่ยวในช่วงการแข่งขันด้วยค่ะ